นี่นะครับตีข้าวนะครับ
哎呀，咕噜的啊，来了。
อ๋อ เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ ก็สวัสดีครับอยู่กับผม Losa Channel นะ ซึ่งวันนี้ผม จะพาทุกคนไปดูเขาตีตีข้าวแล้วก็เกี่ยวข้าวนะครับ ซึ่ง ผมไม่ค่อยได้เห็นการเกี่ยวข้าวหรือว่าตีข้าวมานานแล้วนะ วันนี้ผมจะพา ไปดูเขาเกี่ยวข้าวแล้วก็ตีข้าวนะว่าเป็นยังไง นี่นะ ซึ่งก่อนที่เราจะขึ้นไปบนนะ นี่ครับ น้ำแรงมากเลยเมื่อคืนฝนตกน้ำนี่นะก็สะพานก็ เราจะเราจะเดินข้ามสะพานนะครับอืม น่าจะหวาดเสียวมากเลยนะไปดูครับอืมไป ก็อุปกรณ์ไม่ได้เตรียมมานะก็สดๆเลยครับ ไม่มีอุปกรณ์มานะ นี่เลย โอ้ หวาดเสียวไหมครับ อืม เดี๋ยวครับเดี๋ยว อู้ น่ากลัวครับอืมน้ำแรงนะดู น้ำแรงมากเลยอ่ะเอา สุดยอดครับ ผมต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินนะถ้าตกลงไปนี่แย่เลยนะครับ นี่ครับโอ้เสียวมากเลยอ่ะ สะพานไม้ไผ่นะครับ อืม ต้องใช้ความระมัดระวังนะ นี่ครับน้ำน้ำแรงมากเลยอ่ะโอ้ ก็ต้องรีบข้ามนะ นี่ครับ โอ้สั่นมากเลยนะสะพานสั่นครับอุ้ย น่ากลัวครับ โอ้ นี่ครับผมข้ามมาได้เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ ก็ผมข้ามมาได้แล้วนะครับ ก็ปลอดภัยแล้วนะ เราไปดูกันว่าเขาตีข้าวยังไงนะซึ่งผม ไม่ได้เห็นการ ตีข้าวแล้วเกี่ยวข้าวมา หลายสิบปีแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยนะที่จะได้เจอ การตีข้าวแล้วก็เกี่ยวข้าวนะ ที่บ้านผมไม่มีนะครับก็ปลูกแต่ผลไม้นะ ก็วันนี้ผมจะพา ทุกคนไปไปดูนะ ก็วันนี้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะ ก็เลย ภาพอาจจะแบบนี้นะ ไปกันเลยโอ้ตื่นเต้นมากเลย นี่นะครับก็ ฝั่งนี้เขาก็ ตีข้าวนะ แล้วก็อีกฝั่งนี้ก็ เกี่ยวข้าวนะครับ เราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ โอ้ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ไม่มีทางนะครับ เราจะขึ้นไปเลย นี่นะ โอ้ หอบแล้วครับนี่นะครับซึ่งผม ใกล้จะถึงแล้วนะนี่เขาตี ตีข้าวอยู่นะ นี่ โหสวยครับ โอ้นี่นะ
你一来来要阿爸嘞，
อ๋อ นี่จีก็เยอะเลยมั้ย
哦，我那你呀，还那不那你就。
อืม โอ้นี่นะ นี่นะครับตีข้าวนะครับ
哎呀，呼噜灯啊来了。
อ๋อ นี่นะ การตีข้าวแบบอาข่านะคนบนดอยนะครับ นี่นะ วิถีชีวิตกว่าจะได้มีข้าวกินนะครับ อืมอืม โอ้ปั่นได้แล้วมั้งโมนะ นี่นะครับอืม โอ้ เออเออ นี่ครับข้าวตีข้าวนะ แบบคนบนดอยนะครับ อันนี้ก็ ฟางข้าวนะจะกองกองไว้นะครับข้าวนะ นี่นะ ทั้งหมดก็มาเอาที่นี่นะนี่ นี่นะครับ เป็นวิธีทำข้าวนะการตีข้าวนะครับ โอ้ วันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะที่ได้มาเห็นแบบนี้ นี่ครับ วิธีแบบนี้ก็หาดู
โอ้วิธีนี้
ชมได้ยากแล้วนะ
หายากนะ
นะครับหายากแล้วนี่นะ
ตัวนี้มัน
โอ้
เขามันใช้ลก
ใช่เขาใช้ลูกเกลียวเนาะ
ใช้ลกหมดแล้ว
อันนี้แบบใช้แบบดั้งเดิมอยู่นะ
ตามเดินธรรมชาติ
อันนี้ดั้งเดิมแบบ กี่ร้อยกี่พันปีมาแล้วนะใช้มาแบบนี้นะ นี่นะครับวิธีการทำก็แบบนี้โอ้
มีสักสองอย่างนะอาวุธปืนอ่ะ
อืม นี่นะครับอืม อันนี้ก็เป็นวิธี ภูมิปัญญาชาวบ้านนะ ของคนบนดอยนะครับนี่นะ นี่
เยอะเยอะตัวเยอะเลย อ่ะยูทูบเบอร์ลงเยอะ
เออ เออเอามามาห้าเดี๋ยวมาพอมันเนี่ย
อืม อ๋ออันนี้อันนี้ยังไม่มีผัวนะ <laughs> นี่ เออนี่นะโอ้
他这样方面还是呀，不毛钱了呢，吃的这，
เออ
千万给一个伢那边呢。我的也是在呀，把面弄爷爷爷，对呀，把面嘛带去伢嘞，太好呢。
เอออายุอายุมาปะ เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยว ดูการตีข้าวเสร็จนะไปไปดูเขาเกี่ยวข้าวนะนู่นนะครับอีกฝั่งหนึ่งเขาเกี่ยวข้าวอยู่
那也要叫得要叫来你吃的我来了，我得留着。
อ๋อ นี่นะ โอ้บรรยากาศวันนี้ ไม่ร้อนมาก
也要叫得要叫来。
ตื่นเต้นครับ นี่ครับโอ้ หาดูหาชมได้ยากนะครับแบบนี้ รู้สึกตื่นเต้นมากวันนี้ภูมิใจครับที่ได้ ทำแบบนี้ นี่นะ ไปดูสาวๆตีข้าวนะว่าเป็นยังไงนะ สาวสวยครับ อันนี้สาวๆนะครับสาวสวย มาดูสาวสวยตีข้าวนะ ว่าเป็นยังไงนะ โอ้นี่นะ อันนี้ก็กองข้าวนะครับฝั่งนู้นนะ ที่เห็นเป็นกองกองนะกองข้าวนะครับ สวยงามครับ บ้านห้วยมะขามป้อมนะ ที่เชียงรายนะครับ แม่สวย ตำบลท่าโกอำเภอแม่สวยเชียงรายนะครับ โอ้ เริ่มจะหายากแล้วนะแบบนี้ โอ้นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปดูเขาเกี่ยวข้าวนะว่าเป็นยังไงนะ อืม นี่นะครับก็ หลังจากที่เราดูเขา ตีข้าวเสร็จนะ เราไปดูเขาเกี่ยวข้าวนะครับต่อไป โอ้ เส้นทางก็ไม่มีนะครับ โอ้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะแล้วก็ ดีใจที่ได้ ที่ได้เห็นแบบนี้นะ ซึ่งหาชมได้ยากแล้วนะครับนี่ มาดูเขาเกี่ยวข้าวนะ ว่าเป็นยังไง นี่นะ เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ เกี่ยวเกี่ยวแล้วจะวางแบบนี้นะนี่นะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จก็จะวางแบบนี้นะ วันนี้มากันมากันเยอะ อะคืออะคือ เออ เนี่ย ฮะ อะแม่น่ะคุงอะใช่ไหมแม่น่ะคุงอะ
那啊，这边来来那头，
เออตะบุเดละแมว
那，
เออ
哎，
เออที่เยก็บิฮอลเดละแมว
弟弟都过来啦。
เออ YouTube ก็ดูเลยสิ YouTube ก็บิอูเลยละ
喂，
นี่นะ เกี่ยวข้าวนะครับ นี่นะครับอืม โอ้บรรยากาศแบบนี้หาชมได้ยากนะ นี่นะครับเกี่ยวข้าว ฝั่งนู้นก็ตีข้าวนะครับ
你那米呀嘞，
เออ
那，你把一年到尾也没嘛把，你没来来赢啊嘞，这黑人家有个黑黑，个黑你有要赢啊，路嘞。
เออ
你个屋里那有咩呢？呃，姐，要啥啥什么的啊？要木 S C 啊。哎，别炒路想想赢啊，那卡卡，还有五万，一天。
นี่เลย นี่นะไปแล้วนะครับ วันนี้พาชม วิถีชีวิตดั้งเดิมนะ ไปแล้วครับ นี่นะไปแล้ว ว้า ก็ไปแล้วนะครับนี่นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ บรรยากาศสดๆเลยครับวันนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับไปแล้ว